ถ้าพูดถึงนางเอกสุดรั่ว สุดฮาแหกกฎทุกวงการ ตอนนี้คิดถึงคนอื่นไม่ได้เลยจ้า นอกจากพระมเหสีคิมโซยง จากเรื่อง Mister Queen หรือตัวจริงของเธอก็คือชินฮเยซอนนั่นเอง คลิปนี้เราจะพาทุกคนที่หลงรักเธอเข้าให้แล้ว มาทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้นดีกว่าเดิม กับ สิบ เรื่องจริงที่หลายคนอาจไม่รู้มาก่อนของชินฮเยซอน หนึ่ง ชินฮเยซอน เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซจง สาขา film art ปัจจุบันสังกัดค่าย วาย เอ็น เค Entertainment สอง จุดเริ่มต้นของความฝันที่อยากเป็นนักแสดงของชินฮเยซอน เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่อยู่ชั้นประถม และหนึ่งความฝันที่อยากเป็นนักแสดง ก็เพื่อที่จะได้พบวอนบิน ที่ตอนนั้นแสดงเรื่อง Autumn in My Heart และเธอก็ได้มุ่งมั่นกับการทำตามความฝันเป็นอย่างมาก ไอดอลของการทำตามฝันสุดๆ สาม ซีรีส์เรื่องแรกที่เธอเล่นนั้น เธอได้รับบทตัวละครที่มีชื่อเดียวกับชื่อเธอเลยนะ นั่นก็คือชินฮเยซอน กับบทนักเรียนตัวประกอบในซีรีส์เรื่องสคูล สองพันสิบสาม เธอมาในลุคสาวผมสั้น เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับเหล่านักแสดงนำนั่นเอง สี่ ชินฮเยซอน ได้รับบทนักบัลเล่ต์มาแล้วถึง สอง เรื่อง เรื่องแรกจากซีรีส์เรื่อง Oh My Ghost รับบทเป็นน้องสาวของพระเอก ที่เคยเป็นนักบัลเล่ต์แต่ประสบอุบัติเหตุจนทำให้เดินไม่ได้ และต้องเลิกเล่นบัลเล่ต์ไปในที่สุด ส่วนอีกเรื่องก็คือ Angel Last Mission Love กับบทบาทของอียอนซอ นักบัลเล่ต์แสนอารมณ์ร้าย และยังไม่เชื่อเรื่องความรัก แต่ต้องเลิกเล่นบัลเล่ต์ไปเพราะเธอได้ตาบอด ก็คือทั้งสองเรื่องนี้มีอุบัติเหตุให้เลิกเป็นนักบัลเล่ต์กันหมดเลย สุดแสนจะเศร้า ห้า ก่อนจะเป็นนางเอกดังเปรี้ยงขนาดนี้ เธอก็ต้องเป็นตัวประกอบมาหลายเรื่องเลยนะ เริ่มจากปี สองพันสิบสี่ ที่มีผลงานซีรีส์ถึง สาม เรื่องได้แก่ Angel Eye แสดงเป็นตอนวัยรุ่นของบท ชามินซู นักสืบหญิง King of High School Life Conduct ในบทพนักงาน Forever Young ซีรีส์ที่เป็นความร่วมมือระหว่างเกาหลีและเวียดนาม ปี สองพันสิบห้า จากซีรีส์เรื่อง Oh My Ghost ในบทน้องสาวของพระเอกที่ประสบอุบัติเหตุจนเดินไม่ได้ และเรื่อง She Was Pretty กับบทพนักงานในออฟฟิศของพระเอก ปี สองพันสิบหก กับเรื่อง Five Enough ซีรีส์ยาวแนวครอบครัวอบอุ่น เรตติ้งเปี้ยง โดยในเรื่องนี้รับบทเป็นอียอนแท น้องสาวคนเล็ก ผู้อ่อนโยนและแอบรักเขาข้างเดียว ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือซีรีส์สุดดังอย่าง Legends of the Blue Sea กับบทบาทของชาชีอา รุ่นน้องของพระเอก ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงจะยังไม่ได้เป็นนักแสดงนำ แต่บทของเธอก็โดดเด่นขึ้นมาแล้วจ้า กับซีรีส์ Stranger ในบทของยองอึนซู อัยการสาวหน้าใหม่ที่ดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ และเธอต้องคอยตามสืบความจริงเรื่องพ่อด้วย หก เธอเคยร่วมงานซีรีส์กับอีจงซอกถึง สอง เรื่อง เรื่องแรกคือสคูล สองพันสิบสาม ที่หนุ่มอีจงซอกเป็นพระเอก ส่วนเธอก็เล่นเป็นแค่นักแสดงตัวประกอบในบทเพื่อนร่วมชั้นเรียน แต่อีกหนึ่งเรื่องเรียกได้ว่าได้เล่นคู่กันแล้วจ้า กับซีรีส์สุดเศร้าน้ำตาไหลเป็นลิตรๆ เรื่อง The Hum of Death ที่สร้างมาจากเรื่องจริงของโศกนาฏกรรมความรัก ระหว่างนักร้องหญิงโซปราโนคนแรกของโชซอน และนักเขียนวรรณกรรม เจ็ด ผลงานที่เธอได้รับบทเป็นนางเอก และมีเรตติ้งสูงมากๆ แบบไม่เคยต่ำกว่าหลักสิบเลย อย่างตอนจบนี่ฟาดไปถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือซีรีส์ยาวเรื่อง My Golden Life ในบทของโซจีอัน หญิงสาวที่ครอบครัวเคยเป็นเศรษฐี แต่ตอนนี้กลับล้มละลาย เราจะได้เห็นการใช้ชีวิตและการต่อสู้ของเธอนั่นเอง แถมซีรีส์เรื่องนี้ยังทำให้ชินฮเยซอนคว้ารางวัลมาได้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมของซีรีส์ยาวจากเวที เค บี เอส Drama Award รางวัลคู่รักยอดเยี่ยม โดยในเรื่องนี้เธอแสดงคู่กับปาร์คซีฮู จากเวที เค บี เอส Drama Award รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมของซีรีส์ยาว จากเวที เอ พี เอ เอ็น Star Award แปด หลังจากซีรีส์เรื่อง My Golden Life เธอก็ได้รับบทนำแบบรัวๆ มาดูเลยว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ปี สองพันสิบแปด เรื่อง thirty but seventeen หรือ Still seventeen รับบทเป็นอูซอรี หญิงสาววัย สิบเจ็ด ปี ที่อยู่ในอาการโคม่านานกว่า สิบสาม ปี จนในที่สุดเธอก็ฟื้นขึ้นมาตอนอายุ สามสิบ แต่จิตใจความรู้สึกของเธอยังคงเป็นวัย สิบเจ็ด อยู่ซะงั้น เรื่องนี้ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายแต่ทำดีมากๆเลยค่ะ แถมยังได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมของซีรีส์วันจันทร์อังคาร จากเวที เอส บี เอส Drama Award ไปด้วยจ้า และในปีเดียวกันก็ยังมีผลงานซีรีส์สั้นสุดเศร้าอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือ The Hum of Death แสดงคู่กับหนุ่มอีจงซอกนั่นเองจ้า ปี สองพันสิบเก้า Angel Last Mission Love แสดงคู่กับ L Infinite และปี สองพันยี่สิบ นี่ละจ้า ที่เรียกว่าชินฮเยซอนกลับมาแมสแล้วค่ะ กับบทพระมเหสีสุดรั่วที่มีวิญญาณเชฟหนุ่มมาสิงร่าง ในเรื่อง Mister Queen ต้องบอกว่าแสดงได้แบบสุดปัง เพราะร่างเป็นมเหสีแต่จิตใจเป็นเชฟสุดมั่น เล่นทีคือแสดงใหญ่มาก แต่คว้าใจคนดูไปแบบสุดๆ เรตติ้งก็ขึ้นเอารัวๆ เก้า นอกจากซีรีส์ เธอยังมีผลงานด้านภาพยนตร์ด้วยนะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ กับภาพยนตร์สั้นถึง สอง เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือ One Summer Night และ Return Match ในปี สองพันสิบหก ภาพยนตร์เรื่อง A Violent Prosecutor เรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรรม ปี สองพันสิบเจ็ด ภาพยนตร์เรื่อง A Day ปี สองพันยี่สิบ ก็มีถึง สอง เรื่อง นั่นก็คือ Innocent ในบทบาทของทนายความที่ต้องปกป้องแม่ที่ถูกกล่าวหา และเรื่อง Collector กับบทของภัณฑารักษ์ผู้ดูแลรักษาโบราณวัตถุ ชินฮเยซอนเคยเล่นมิวสิกวิดีโอด้วยนะคะ เรียกว่าตั้งแต่เริ่มเข้าวงการปี สองพันสิบสาม เลย กับเพลง Curious ของ What Women Want และในปี สองพันสิบแปด กับอีก สอง เอ็ม วี ในเพลง Feel Like ของ นาออน และเพลง Snowfall ของ จี โอ ดี สิบ และเธอก็มี ไอ จี ด้วยนะ ตามไป follow กันได้ที่ ชิน เอช เอส แปดสามหนึ่ง และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราทำคลิปของใครนั้นก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้า แล้ววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย